มื้อนี้จอนนี่กับอาก็ได้ไปหาหน่อไม้จ้ะพี่น้อง ไปฝากอาเพิ่นข้ามมาแต่ไทย
สุมแคมบ้านเนาะ
หน่อไม้ซอดจ้ะ เพิ่นข้ามมาต่อพาสปอร์ต ป๊าด หน่อไม้มีแต่หน่องามๆจ้ะ หน่อซอดเด้อพี่น้องเด้อนี่ เดี๋ยวหาหน่อซอดแล้วสิไปหาหน่อหลวงอีก
<laughs> ซอสเด้อ
ลอดไปแล้วจ้ะพี่น้อง เป็นหัวลูก อยู่อันหาหน่อไม้ก็บ่ได้ไปหาไกลดอกจ้ะพี่น้อง
ฮะ
หาอยู่
นี่ละบันกดอ้อเอ้ย
หลังเฮือนบ่าวจอนนี่แหละ หน่อไม้ซอดก็พอมีได้กินอยู่ นี่ อยู่พุ้นเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้กินหน่อซอดก็เลยหาไปให้เพิ่นจ้ะพี่น้อง หน่อซอดก็มีแต่หน่องามๆ เดี๋ยวปอกแล้วแล้วก็จักหน่อยก็สิเอาไปล้างน้ำจ้ะพี่น้อง ล้างน้ำแล้วก็สิขาวอยู่จ้ะ แล้วสิพาพี่น้องไปกินข้าวเด้อบัดนี้พี่น้อง หิวข้าวแฮงแฮงไปเลาะหาเห็ด เอ้ย หาเห็ดว่าซั่น หาหน่อไม้ซอด
สวัสดีพี่น้องจ้า มาจ้าพี่น้อง มากินตำกันเด้อพี่น้องเด้อ หาหน่อไม้มาเมื่อยเมื่อยจ้ะ หิวข้าวแฮงแฮงก็เลยได้ตำมากินมื้อนี้ หิวข้าวแฮงแฮงจ้ะพี่น้อง ไปหาหน่อไม้ซอดมา ว่าสิไปต้อนอา อาเพิ่นมาแต่อันพู้น เพิ่นมาแต่ข้ามมาแต่ฝั่งไทยพู้นแหละ หาหน่อไม้ซอดไปต้อนอาว่าซั่นเด้ ไปเมื่อยเมื่อยจ้ะพี่น้อง หิวข้าวแฮงแฮง มามาพี่น้องมากินนำกันเด้อ อาจอนนี่เพิ่นอยู่ฝั่งพุ้นล่ะ เพิ่นคนลาวน้องอีพ่อเนาะ เพิ่นไปแต่งงานอยู่ฝั่งไทย ได้ผัวอยู่ฝั่งพุ้น เพิ่นมายามเนาะ ก็เลยหาหน่อไม้ไปฝากไปต้อนเพิ่น มาก็มาโดนดอก ลูกเพิ่นเข้าโรงเรียนอยู่พุ้นเด้ ลูกเพิ่นเข้าโรงเรียนมา 2-3 มื้อ เพิ่นก็มาแต่มื้อดอก บ่ฮอด 2-3 มื้อดอก แต่มื้อก็กลับแล้วจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็เลย ตัวนี้บอกเพิ่นเปิดบัญชีมาให้ แล้วก็เพิ่นเอาของฝากของต้อนมา ตัวนี้ก็เลยหาหน่อหาหยังไปฝาก หาเห็ดหาหยังไปฝากให้เพิ่นกิน หิวข้าวจ้ะพี่น้อง ตำข้าวเปียกจ้ะพี่น้อง มาเด้อ ใส่เลือด ใส่ลูกชิ้น ใส่ตีนไก่ มื้อนี้กินคนเดียวจ้ะพี่น้อง อีพ่ออีแม่ก็ไปแปลงฮั้วกับบ่าวเอก น้องสายล่าเขาก็ไปเรียนแล้วเลิกโรงเรียนมาเมื่อกี้นี้ ตอนนี้ก็ว่าจะไปแปลงฮั้วไปแล้วอาหาสิมาก็เลยโทรมาก็เลยไปหาหน่อไม้ให้เพิ่น เบิ่งงัวอยู่เฮือนแน่ให้เวียกเฮือนแน่ มื้ออื่นก็สิออกไปพุ่นล่ะจ้ะ ออกไปทุ่งนาพุ่นล่ะไปแปลงฮั้วอยู่พุ่น มันตอนแลงก็ได้ขายเลขเนี่ย ก็เลยบ่ได้ไปมื้อนี้ บ่ได้ไปแปลงฮั้วซ้ำ มื้ออื่นน่าจะได้ไปจ้ะพี่น้อง ถ้ากินหลายคนยิ่งสิแซ่บจ้ะพี่น้อง อันนี้กินคนเดียว บ่มีผู้ญาติกิน แม่ค้ากับปานฮู้ใจพี่น้อง เฮ็ดหวานหวาน ถึกใจจอนนี่ เดี๋ยวมื้อหน้าสิตำมักต้องสู่พี่น้องกินก่อนพี่น้อง มักต้องอยู่เฮือนเป็นหลายหลายจ้ะพี่น้อง บ้านจอนนี่เอิ้นมักต้อง เพิ่นจะน่าจะเอิ้นอันกระท้อนจ้ะ หามะเขืออันยาว หากะปูมาตำใส่เนาะ มันเขาอย่างน้อยจ้ะพี่น้อง นั่นก็หกหก น้องชายค่อยถะใส่เมื่อกี้นี่ ฝนตกอีกแล้ว น้องฝนมันได้พี่น้อง เครื่องกะตากหั้น 2-3 มื้อแล้วบ่แห้ง ตัวนี้บ่ได้ปั่นแห้งเนาะ ก็เลยบ่แห้ง ไปไสก็บ่ได้ไปนำฝนจ้ะพี่น้อง ปีนี้ข้าวกับน้ำท่วมอยู่หั่นล่ะ ตายคักๆ ปีนี้ข้าวก็สิบ่ได้กินพี่น้องเอ้ย ฝนตกทุกมื้อทุกมื้อ สิเป็นเดือนแล้วพี่น้อง จำเบะจำเบะ ตำน้ำน้อยโพดจ้ะพี่น้อง ตัวนี้มักตำน้ำหลายๆแซ่บ อ่ะมันตกแห้งแล้ว คำใหญ่ๆจ้ะ ฝนตกแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย แซ่บจ้ะ โอ้ยฝนก็ตกทุกมื้อทุกมื้อพี่น้อง บ่หยุดบ่ให้หย่อนเลย ป๊าด ฝนตกแฮงๆ พี่น้อง ตกรถตกเก๋งมาหน่อยนะพี่น้องเนาะ ตกลงไม้ตกเก๋งส่ำใด เครื่องกะเน่าเลยพี่น้องเอ้ย 2-3 มื้อนี่แล้ว ถ้าฝนบ่หยุดจะไปหาอาได้บ่นี่ ถ้าฝนเซาก็จะไปหาอาอยู่ด่านจ้ะพี่น้อง เอาหน่อไม้เอาหยังไปให้เพิ่น แล้วก็จะกลับคืนมาคือเก่านั่นแหละ ก็คือมาขายเลขจ้ะพี่น้อง ขายหวยเนาะ หวยลาวออกเด้อวันนี้พี่น้อง หวยลาวออก อาทิตย์ละสามเทื่อพี่น้อง ถ้าตอนนี้ก็ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้จ้าพี่น้องจ๋า จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคือเก่าเลยพี่น้อง สุดท้ายนี้ก็กล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย